สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วง สิบ อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มีเกมมือถืออะไรที่ออกใหม่น่าเล่นน่าสนใจกันบ้างนะครับที่รวบรวมกันมาในวันนี้นะครับนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันเลย Shadow Fight Arena สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Shadow Fight ภาคใหม่นั่นเองนะครับที่ตอนนี้เปิดให้บริการอยู่ใน store นอกนะครับแต่ณตอนนี้นะครับผมเขาเปิดให้ลงทะเบียนใน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวเกมจะเป็นการต่อสู้ใน Arena นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการ พี วี พี แบบ Real Time นะครับ สาม วี สาม นะครับก็คือเลือกตัวละครมาคนละหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลงสนามเนาะสามารถใช้ได้สูงสุดสามตัวนั่นเองนะครับนะ นี่ครับ ตีตี ตีครับตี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  ยิงธนูครับ <laughs> จั่วโอ้โหโดนกระดาวใจนี่ไงละไงละอาวุธค่ายาวกว่าครับ นี่ครับเรียบร้อยไปนะครับก็จะเป็นการเล่นแบบนี้เนาะมีระบบการอัพกงอัปเกรดต่างๆนะครับการปลดล็อกตัวละครด้วยนะครับใครสนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับสามารถลงทะเบียนใต้ลิงก์วิดีโอเหมือนเช่นเดิมนะครับ Dark Forest สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นแนว Horror นั่นเองนะครับที่เพื่อนๆจะได้ท่องไปในโลกวิญญาณนะครับนะเราจะเจออะไรบ้างอันนี้ก็ต้องลองไปหาคำตอบในตัวเกมกันเอาเองนะครับส่วนตัวเกมนี้นะครับมาจากค่ายดังค่ายหนึ่งนั่นเองนะครับผมถ้าบอกชื่อค่ายไปเพื่อนๆน่าจะอ๋อ ค่ายไหนวะอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคครับผมโดยตัวเกมนะครับเราจะได้เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับตามหาความจริงนะครับ ในโลกนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ภูตผีปีศาจวิญญงวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับใครที่ชอบแนว horror นะครับไม่ควรพลาดเกมนี้อย่างยิ่งนะครับเราไม่รู้ว่าสถานที่ที่เราไปณตอนนี้นะครับคืออะไรนะแล้วก็ เวลาเราไปข้างหน้าแล้วนะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบความตื่นเต้นเป็นชีวิตจิตใจนะครับสามารถโหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนที่เนื้อเรื่องจะสปอยไปมากกว่านี้นะครับสนใจลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยครับผม Dead Hero สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมแอคชั่นเดินฟันแบบ roguelite นั่นเองนะครับแนว roguelite คืออะไรนะครับเมื่อเราเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราแพ้หรืออะไรแบบนี้เราจะกลับมาจุดเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ แนวทางของตัวเกมนะครับเขาจะให้เราเริ่มต้นแบบไหนนั่นเองนะครับคือบางด่านหรือว่าบางกำแพงที่เราไปข้างหน้าแล้วถ้าเราไม่ไหวนะครับเรากลับมาเริ่มใหม่คือทิ้งของหรือทรัพยากรไปทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ ยังเหลือแต่เลเวลตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางเกมเราต้องเริ่มเวลหนึ่งใหม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมนะครับว่าเขาออกแบบมาแบบไหนนั่นเองนะครับส่วนตัวเกมนี้นะครับเล่นค่อนข้างง่ายนะก็คือผ่านประตูไปเรื่อยๆนะครับตีของอัพวงอัพเวลอะไรแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบเกมมือถือเล่นสบายๆง่ายๆนะครับผมว่าเกมนี้ค่อนข้างโอเคนะดูจากที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับนะ เรียกว่าแทบจะไม่ต้องฟันอะไรมากนะ นี่ครับ slime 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 อ่ะโอเคครับผมเมื่อเรา level up แล้วนะครับเราจะสามารถเพิ่มในส่วนของความสามารถตัวละครได้นะครับ multi-shot เพิ่ม เอช พี นะครับในส่วนของเวทไฟอะไรแบบนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับสามารถเลือกได้ตอนที่เลเวลเราอัพแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้เราสามารถลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Gunner War สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นสงครามถล่มเครื่องบินรบนั่นเองนะครับเราจะได้บังคับป้อมปืนแบบนี้นะครับแล้วก็คอยยิงพวกเครื่องบินรบต่างๆนั่นเองนะครับนะเป็นอีกแนว arcade เล็กๆนะครับนะเอาไว้เล่นแบบแก้บงแก้เบื่อได้นะครับมีการใช้ในส่วนของ skill ต่างๆด้วยนะครับที่เป็นปืนโค้แบบนี้นะผมเรียก skill แล้วกันนะครับอ่า นี่ครับยิงแบบนี้เนาะ ที่เหลือก็จะเป็นการอัพกงอัปเกรดในส่วนของฐานยิงของเรานะครับนะ นี่ครับถล่มมันเข้าไปนะเออ เราก็อยู่บนเครื่องบินเหมือนกันนะครับนะบินอยู่นะแต่ว่าดูทำไมเครื่องบินเราแม่งโหดร้ายจังฟะจะมี cooldown skill อยู่ตรงนี้ด้านขวาตรงนี้นะครับก็คือจริงๆมันก็เปิดในส่วนของปืนใหม่ๆเพิ่มเติมนั่นเองนะครับกดยิงหนึ่งนัดก็จะมี cooldown เนาะมีพยาบาลด้วยนะครับ เนี่ยครับ cooldown อ่าผมก็เลยเรียกเป็น skill แล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกกระสุนไม่มีวันหมดนะ ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบแนว เครื่องบินรบอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องบังคับเครื่องบินนะบังคับแต่ปืนอะไรแบบนี้สามารถโหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม Battle Forces นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ เอฟ พี เอส นะครับที่เคยเปิดเวอร์ชัน beta ใน store ไทยมาก่อนหน้านี้นะครับณตอนนี้ก็เปิดให้บริการในเวอร์ชันเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกราฟิกอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับเอาไว้เล่นขำๆแก้เบื่อได้สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมมือถือแนว เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับเพราะว่าเกม เอฟ พี เอส ในตลาดตอนนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับที่ครองตลาดอยู่ก็จะเป็น Call of Duty นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ พวก เอฟ พี เอส ชื่อดังหลายๆเกมนะผมจำชื่อเกมไม่ได้นะระบบการยิงจะมีแบบ auto หรือว่าเราสามารถปรับแต่งที่ ตัวตั้งค่าก็ได้นะครับในส่วนของการปรับแต่งการควบคุมการยิงอัตโนมัติอะไรแบบนี้สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับสามารถโหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับตัวเกมมาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับ One Way สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นแนว Puzzle นะครับเราจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในลิฟต์นะเราต้องคอยแก้ปริศนาต่างๆครับหาในส่วนของก้อนพลังก้อนสีฟ้าๆอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อส่งลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนๆนะครับแล้วก็ในแต่ละชั้นก็จะมีในส่วนของการผจญภัย ในโลกใหม่ๆของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ในภารกิจนะครับก็จะหาพวกทรัพยากรต่างๆที่ผมบอกนะครับเราพยายามดูในส่วนของปริศนาตรงนี้นะครับพยายามแตะนู่นแตะนี่แตะนั่นนะครับแตะที่คนแตะที่อะไรแบบนี้นะครับคือมันจะสามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่เราหาพลังงานอันนั้นได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับนะนี่เราปักต้นไม้ให้คุณลุงคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเขารดน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเขากำลังหา เราก็นอนอยู่ในลิฟต์นะอันนี้จะเป็นลิฟต์คอยเคลื่อนที่นะนี่ไงก้อนพลังงานเจอแล้วนะครับเราก็ให้ในส่วนของตัวลิฟต์กินนะครับแล้วเราก็จะสามารถขึ้นไปในชั้นถัดไปได้นะครับรูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้การผจญภัยไม่มีบทสนทนาใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะไม่มีคำพูดไม่มีเสียงนะครับมีการกระทำของตัวละครเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจแนวนี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม Mutiny สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนว Survival นะครับมุมมองด้านบนนั่นเองนะครับมาในธีมของโจรสลัดเนาะใครที่ชื่นชอบอแนว Survival แต่ไม่ติดเรื่องมุมมองอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะจะเปิดให้บริการใน store ไทยเร็วๆนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมเล่นอยู่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเกมที่อยู่ใน store นอกนั่นเองนะครับก็บรรยากาศใน map ก็จะเป็น map สี่เหลี่ยมทั่วไปเหมือนในส่วนของลาดดง Last Day หรือหลายๆคนชอบเรียกนะว่าเกมแนวเซิร์ฟเวอร์แนว Last Day นั่นเองนะครับเวลาที่เราออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของจุด warp ต่างๆที่พาเราไปฟาร์มทรัพยากรนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแนวธีมเกมเป็นธีมโจรสลัดนั่นเองนะครับก็จะมีเกาะต่างๆเนาะมากมายให้เพื่อนได้สำรวจกันนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจแนว Survival นะครับไม่ติดมุมมองด้านบนนะครับสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าดาวน์โหลดตัวเกมลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันครับผม Fight the Valley สำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นเกมมือถือแนว Open World นะครับที่เพื่อนๆจะได้รับบทเป็นพระนะครับแล้วก็พระนี่สามารถกลายร่างเป็นนกได้เพื่อบินในท้องฟ้าสำรวจบรรยากาศธรรมชาติภายในเกมนะครับคือตรงเกมเป็น Open World นะครับแต่ว่าไม่มีอะไรให้เราทำมากนักนะครับเราสามารถเป็นพระธุดงค์อยู่ในป่าหรือว่าเดินชมนกชมไม้อะไรแบบนี้นะครับพระในเกมนี้คือพระทิเบตนะครับนะแล้วก็กลายร่างเป็นนกอะไรแบบนี้สามารถบินชมธรรมชาติเอาจริงๆก็คือเกมนี้มันเป็นแค่เกมชมนกชมไม้ชมปลาชมอะไรแบบนี้มากกว่านะครับจุดเด่นหลักๆของเกมนี้ก็คือสามารถปรับในส่วนของสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ปรับ preset ภาพต่างๆได้อะไรแบบนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นของตัวเกมเนาะใครอยากซึมซับธรรมชาติหรือว่าหาอารยธรรมใหม่ๆนะครับลองดูเกมนี้ได้เลยครับผม Seven Nights สอง สำหรับเกมตัวนี้นะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะรอกันอยู่ใช่ไหมครับสำหรับในส่วนของ Seven Nights สอง นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็มีข่าวดีจะมาบอกนะครับ ส สิบ เดือนหน้าหรือ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ตัวเกมจะเปิดให้บริการใน store เกาหลีนะครับ จุดเด่นหลักๆที่ผมรู้คร่าวๆนะ คือตัวเกมสามารถควบคุมในส่วนของฮีโร่ได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับในครั้งเดียวนะ หรือว่าในเวลาเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าตัวเกมเปิดให้บริการแล้วจะทำคลิปแนะนำแล้วกันนะครับ หรือใครสนใจลงทะเบียน store เกาหลี สามารถกดลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
줄 우릴 리 없잖아.
โนอาสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Open World เอ็ม เอ็ม โอ นะครับที่พัฒนาโดยค่ายที่พัฒนาในส่วนของเกม Dragon Raja นะครับพัฒนาด้วย Unreal Engine โฟร์ นะครับสำหรับตัวเกมนี้จุดเด่นหลักๆของตัวเกมนะครับเขาจะเด่นไปทางด้านในส่วนของ map ที่แบบใหญ่มากนะครับที่เขาโฆษณาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าตอนที่เปิดตัวเต็มแล้วจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับมีข่าวสารเร็วๆนี้
Well, looks not bad. A new partner joined.
เป็นยังไงกันบ้างครับผม สิบ อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ ชื่นชอบเกมไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ